สันหลังมังกร ถนนลอยฟ้าท้าใจ วิวหลักล้าน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยบนถนนที่คดเคี้ยวไปตามสันเขา ราวกับกำลังขี่หลังมังกรทะยานฟ้า ถนนเส้นนี้เชื่อมระหว่างภูทับเบิก และบ้านนาสะอุ้ง เป็นเส้นทางที่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตร ลองจินตนาการภาพตัวเองขับรถไปบนถนนลอยฟ้า มองเห็นวิวทิวทัศน์แบบพาโนรามาสองข้างทาง สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ไฮไลท์ที่ห้ามพลาด วิวอลังการ สองข้างทางเต็มไปด้วยทิวเขาเขียวขจี มองเห็นไปจนถึงพื้นราบอำเภอหล่มเก่า เป็นวิวที่สวยจนลืมหายใจ ความท้าทาย เส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยว และมีช่วงขึ้นลงเขาที่สูงชัน ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ แต่รับรองว่าคุ้มค่ากับความตื่นเต้นแน่นอน ธรรมชาติบริสุทธิ์ สัมผัสความสดชื่นของอากาศบนภูเขาสูง ชมพืชพรรณและดอกไม้ป่าสวยงามตลอดเส้นทาง
เอาไปทำสิ ก็ตกใจ ตกใจหมด โอ้ยใครจะไปได้นะ เอาไหมโซฟี่ออกมาถ่ายคอส เฮ้ย มันนี่แคมปิ้งกันแบบอลังการแท้เนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ของจริงคอส
ใช่
แบบนี้เราไม่เสีย
จะมีอะไรเล็กน้อยก็ตาม
อุปสรรคเราผ่านมาแล้ว เราต้องเจออีก
แน่
มีไหม
สิ่งที่เรา
และนี่ก็คือ สันหลังมังกร ที่เพจ Manontent ภูมิใจนำเสนอ ถ้าชอบวิวสวยๆ อากาศดีๆ และความตื่นเต้นเร้าใจ อย่าลืมมาลองขับรถเล่นที่นี่กันนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย